ปลาช่อน กับปลาดุกยักษ์ครับ อยู่ที่สำนักวิปัสสนาอาจารย์แนบครับ เมื่อคืนฝนตก เอ้า มีตัวเงินตัวทองมาด้วยครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย ตัวเงินตัวทองครับ มาแล้วครับ มาเป็นคู่เลย สามตัวนี่ หนึ่ง สอง สามครับ โอ้โห นี่ มาให้ดูใกล้ๆเลย ปลาช่อนกับปลาดุกครับ เล่นน้ำด้วยกัน มานี่แล้ว มาแล้วครับ เข้ามาใกล้ผมแล้ว นะ จะให้ผมลูบหัวแงเลย เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย นะ ไปแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ มูลนิธิอาจารย์แนบครับ เมื่อคืนฝนตก มีทั้งเสียงอึ่งอ่าง แล้วก็เสียงแมลง ตั้งแต่เที่ยงคืนครับ ยันตีสี่ น้ำขึ้นขนาดนี้ครับ นี่คือบรรยากาศ มูลนิธิอาจารย์แนบ ที่พักพระภิกษุสงฆ์และชายครับ ที่พักเป็นสองฝั่ง อยู่ได้ห้องละหนึ่งคน ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามใช้โทรศัพท์ ปลาช่อนครับ กับปลาดุกครับเล่นกัน ตัวใหญ่มาก เหมือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับ มาเล่นน้ำใหม่กัน ตอนนี้สี่ตัวแล้วครับ อยู่ตรงนั้น ตัวเงินตัวทองครับ เห็นปลาไม่ได้ครับ จะเข้ามากิน พอผมเดินมาเริ่มถอยไปแล้วครับ ปลาช่อนกับปลาดุกรวมกันครับ